สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จับจังหวะเสี่ยงยุบพรรคเพื่อไทย ก้าวไกล ทีเด็ดไม้ตายประยุทธ์ และเครือข่ายคสช.เสียงเฮกระหึ่มพรรคเพื่อไทย ได้ยินไกลไปถึงดูไบ ที่พำนักโทนี่ ทักษิณชินวัตร หลังแน่นอนแล้วว่า กติกาการเลือกตั้งครั้งต่อไป จะเปลี่ยนมาใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ เลือกคน เลือกพรรคเนื่องจากทักษิณและเพื่อไทยถนัดเกมการเลือกตั้งสองใบมากกว่า และไม่เคยพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้งแม้แต่ครั้งเดียว ทำให้ยิ่งมั่นใจว่าลุยพรรคเดี่ยวเที่ยวนี้จะกลับมาครองอำนาจรัฐได้แน่นอน แม้จะมี สองร้อยห้าสิบ สว ที่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้อีกรอบขวางทางอยู่ ทักษิณและเพื่อไทยต้องการชัยชนะแบบแลนสไลด์ โดยมีเป้าหมายอย่างน้อยที่สุดต้องได้สส สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง เพื่อต่อรองเปิดดีลการเมืองที่สำคัญย่อมทำให้ สองร้อยห้าสิบ สว ต้องคิดหนักในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะแม้จะล็อกโหวตได้ แต่หากขั้วประยุทธ์และเครือข่ายคสช.ในรัฐสภามีน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียง ก็ยากที่บริหารประเทศได้สะดวกอย่างที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวของคนแดนไกลในเวลานี้ จึงสั่งการให้ทุกองคาพยพของเพื่อไทยเตรียมพร้อมเข้าสู่โหมดเลือกตั้งทีมยุทธศาสตร์เร่ง พี อาร์ นโยบายเพื่อไทยเพื่อคนทุกกลุ่มพร้อมกับคัดเลือกผู้สมัครเกรด เอ บวก และวางแผนลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เนิ่นๆที่น่าสนใจที่สุดคือการเดินเกมดึงสสปัจจุบันให้อยู่ต่อและดูดสสขั้วตรงข้ามซึ่งปฏิบัติการดูดสกัดลูกพรรคที่เตรียมย้ายค่ายหลังเห็นสัญญาณสสหลายรายคนแดนไกลจึงมีคำสั่งเร่งทำความเข้าใจกับสสอดีตผู้สมัครที่ลังเลรวมทั้งดีลกลุ่มก๊วนสสพรรคคู่แข่งสายเหนือมอบหมายเจ๊แดงเยาวภา วงศ์สวัสดิ์ที่ยังมี connection big name ที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างยื่นข้อเสนอให้ย้ายกลับมาร่วมทางกันใหม่อีกด้านก็ยังส่งมือไม้ไปติดต่อบรรดาอดีตผู้สมัครเกรด เอ ของค่ายตรงข้ามหลายรายสายอีสานใช้บริการเฮียเพ้ง พงศักดิ์ รักตพงศ์ไพศาลให้เคลียร์กลุ่มแทงกักซึ่งมีทั้งสสเพื่อไทยปัจจุบันและอดีตผู้สมัครสสที่รับท่อน้ำเลี้ยงจากพรรคร่วมรัฐบาลให้ตัดสินใจเลือกข้างเพื่อไทยให้ชัดทว่าปฏิบัติการเชิงรุกของคนแดนไกลกลับยังไร้เสียงตอบรับเห็นความวิตกกังวลของโทนี่ที่ส่งสัญญาณด้วยตัวเองทั้งทางลับทางเปิดพูดชัดเจนในคลับเฮาส์หลายครั้งว่าสสคนไหนอยากกลับให้รีบกลับแม้จะเปิดเกมด้วยความมั่นใจ ชักแม่น้ำทั้งห้ามากล่อมขายฝันชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์รอเปิดดีลจัดตั้งรัฐบาลแต่ปรากฏว่าทั้งสายเหนืออีสานที่เจ๊แดงเฮียเพ้งเร่งดูดเร่งดีลก็ต้องผิดหวังเหตุผลหลักของนักเลือกตั้งที่ขอเลือกอนาคตที่มั่นคงของตัวเองเพราะไม่ต้องการลุ้นชะตากรรมที่เพื่อไทยกำลังโดนเล่นงานด้วยคดียุบพรรคที่นักร้องเรียนหลายรายไปยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเรื่องที่อ่อนไหวที่สุดคือกรณีคลิปเสียงทักษิณครอบงำพรรคเข้าข่ายขัดต่อพรบพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบเก้า หรือไม่รวมทั้งกรณีแต่งตั้งหมอเลียบนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีนั่งผอ.พรรคเพื่อไทยซึ่งสุ่มเสี่ยงขัดกับข้อบังคับพรรคเสียเองที่ห้ามบุคคลที่เคยได้รับโทษจำคุกและพ้นโทษมายังไม่ถึงสิบปีมาเป็นสมาชิกพรรค เช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลที่แม้จะไม่มีปัญหาในการดึงและดูดสสจากพรรคอื่นแต่อาจต้องมีแผนสำรองเตรียมทางหนีทีไล่ให้ดีเพราะอาจเผชิญปัญหาข้อกฎหมายในการส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งรวมทั้งเรื่องร้องยุบพรรคอีกครั้งกรณีณฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ยื่นกกต.วินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลฐานส่งเสริมสนับสนุนการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยจากบรรทัดฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการชุมนุมของม็อบสามนิ้วเป็นการล้มล้างการปกครอง เมื่อฝ่ายค้านหลักทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลมีชนักติดหลังเรื่องคดียุบพรรคจึงเป็นความเสี่ยงต่ออนาคตการเมืองแม้คีย์แมนเพื่อไทยจะมั่นใจว่ากติกาบัตรเลือกตั้งสองใบส่งผลให้มีโอกาสได้กลับมาเป็นรัฐบาลได้ไม่ยากแต่ในมุมมองของนักเลือกตั้งไม่เชื่อว่าประยุทธ์และเครือข่ายคสช.จะตีไพ่โง่หากไม่มีทีเด็ดซ่อนเอาไว้กลเกมยุบพรรคจึงถูกจับตาว่าอาจเป็นไม้ตายเอาไว้จัดการสองพรรคแกนนำฝ่ายค้านหากดูไทม์ไลน์กระบวนการยุบพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลตามคำร้องแม้เส้นทางยังอีกยาวไกลยากเกินกว่าจะคาดเดาแต่นักเลือกตั้งไม่ไว้ใจในสถานการณ์ที่สองขั้วสู้กันแรงเริ่มมีการทำนายกันแล้วว่าจังหวะการยุบพรรคที่เป็นผลพลิกเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคือหลังจากที่พรดเลือกตั้งสสประกาศบังคับใช้จะทำให้สถานะผู้สมัครสสกลายเป็นโมฆะทันทีเงื่อนปมความเสี่ยงชะตากรรมซ้ำรอยไทยรักษาชาติจึงเป็นเหตุให้ปฏิบัติการดูดกลับดีลลับของคนแดนไกลและเพื่อไทยพลิกผันเป็นดูดไม่กลับดีลล่ม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ